ฝนตกนะครับผมกับเจ๊เอื้องนะครับผม ยังคงต้องทำมาหากินกันต่อไปนะครับผม นะ โรตีใส่ไข่กรอบๆครับผม
ถ้าเอาแบบจ้ะ
ครับสั่งเลยครับผมลูกค้านะครับผม วันนี้ขอยาวๆหน่อยเจ๊เอื้อง นี่ครับผม เปิดเทอมแล้วนะครับผม เจ๊เอื้องเราก็ มาปฏิบัติหน้าที่เช่นเดิมนะครับผม ถึงฝนจะตกแดดจะออกก็ขายเหมือนเดิม แต่ถ้าช่วงไหนช่วงเทศกาลเจ๊เอื้องจะหยุดยาวครับผม
อย่ามาหาน้ำ
<laughs> เจ๊เอื้องเขาเป็นคนที่มีสังคม นี่ครับมาชมการห่อ โรตีสัญจรนะครับ ขึ้นป้ายใหม่แล้วนะครับผมจ้างทำนะครับเนี่ย นี่ครับผมโรตีสัญจร ธรรมดาห้าบาทไข่สิบบาทนะครับผม ชมป้ายนะครับผม เจ๊เอื้องคนสวยของเรา ดูแผงนะครับผมไข่นี่หมดทุกวันนะครับผม เหลือแต่แผงนะครับผม จะธรรมดาสักที่ไหนเจ๊เอื้องเรา ช่วงกำลังเลิกงานนะครับผมวันนี้นะครับผม การทำงานของเจ๊เอื้อง รถกู้ชีพของเจ๊เอื้องนะครับผมนี่ราคาเป็นแสนนะครับผมเนี่ย
พูดดี
เอ่อรถกู้ชีพของเจ๊เอื้องนะครับผม
บ่ธรรมดา
วันนี้ใส่เสื้อแดงนะครับผมจะอาจจะไม่ตรงวันนะ <laughs> ปกติวันพุธจะต้องสีเขียว <laughs> วันนี้เจ๊เอื้องใส่สีแดงเพราะ หยุดทุกวันเสาร์นะครับผมวันอาทิตย์ก็แล้วแต่อารมณ์นะครับผม <laughs> แถวไหนมีงานหมอลำก็จะไปนะครับเจ๊เอื้อง
แน่นอนจ้ะจันนี้จ้ะ
เออเจ๊เอื้อง
จันนี้กับผมนะจ๊ะ
ใช่ครับผมนะเพราะว่าจะปิดฤดูกาลแล้วนะครับผม สำหรับเจ๊เอื้องบอกชิวๆไม่ต้องถามถึงเงินเก็บนะครับผม <laughs> ใส่กระเป๋านี่ไม่พอ <laughs> คือไม่พอเงินไปพอ จอดนี้ครับผมนะเจ๊เอื้องเรา ออเดอร์ก็จะมีเรื่อยๆนะครับผมช่วงนี้ ลูกค้ามาสั่งนะครับผม โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ มาดู ฝีมือของเจ๊เอื้องนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับเจ๊เอื้องนับตังค์อยู่